ช่างเขียนช่างแกะ
ช่าง
ช่าง
ช่างแกะ
ช่างแกะ รักช่างรัก
ช่างสะ
ช่างสะ
สะอะไร
สะสะไม้ ช่างสะ
สะอะไร
สอ
อะ
อะสะ รอไม่หันกอรัก ช่างสะลัก
ช่างสลัก
ช่างสลัก ช่างกอรออึงอกลึงช่างกลึง
อืม
ช่างหอรออเอกรอช่างหล่อ
ช่างโคตรหล่อ
ปอไม่หัน ปอไม่หันนอบัน
เฮ้ย
เอ้ยปอไม่หันนอบัน ปอไม่หันนอปัน
อืม
ปันโทปั้น
อืม
อันไหนกัน ช่างปั้น
อืมอ่ะต่อเลยอ่านหนังสือพ่อเลย
ช่างหออุนอหุ่นหุ่น เอกหุ่น
อืม
หุ่นหุ่นหุ่นช่างหุ่น
อืม
ช่างรัก
อืม
เออใช่ช่างรักปออุบุ
อืม ฮะ
ช่างเอ้ยบออุบุ ช่างบุ
อืม
ช่าง บออูนอบุญบุญบุญ ช่างบุญ
อืมช่างอะไร
ช่างบุญ
ไม่ใช่เอาใหม่
ปอปอเอ้ยปอปอปลาถูกแล้วปออุปออูนอบุญช่าง
เฮ้ย ปออะไร
ปออูนอกปออูนอบุญ
เฮ้ยปอปลาหรือบอยไม้
บุญ
ช่างอะไรปูน
เอ้ยช่างปูน
โอ้ยพ่อหลุด
ช่างปูนขอบคุณค่ะ